จังหวัดอุดรธานีขับเคลื่อนโครงการ เจ็ดสิบสอง ล้านต้นพลิกฟื้นผืนป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่หอประชุมทองใหญ่ศาลากลางจังหวัดอุดรธานีนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานมอบกล้าไม้ให้หัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดอุดรธานีภายใต้โครงการ เจ็ดสิบสอง ล้านต้นพลิกฟื้นผืนป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดอุดรธานีพร้อมรับชมการถ่ายทอดการจัดงานจากตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลโดยมีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานรัฐบาล โดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ร่วมกับทุกภาคส่วนในการดำเนินโครงการ เจ็ดสิบสอง ล้านต้นพลิกฟื้นผืนป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคัดเลือกพื้นที่ที่เหมาะสมในการปลูกต้นไม้ประกอบด้วยสถานที่ราชการรัฐวิสาหกิจสถานศึกษาที่สาธารณะศาสนสถานพื้นที่ของเอกชนและพื้นที่อื่นๆทุกจังหวัดทั่วประเทศ และร่วมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยการปลูกไม้มีค่าอย่างน้อยคนละหนึ่งต้นในที่ดินของตนเองพร้อมจัดเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลทางวิชาการแนะนำถึงระบบและวิธีลงทะเบียนการปลูกรวมถึงการปลูกป่าในพื้นที่เสื่อมโทรมในป่าสงวนแห่งชาติป่าอนุรักษ์และป่าชายเลนโดยจัดทำแผนปฏิบัติงานตั้งแต่การปลูกการบำรุงรักษาการป้องกันการบุกรุกทำลายและการติดตามประเมินผลโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสนับสนุนกล้าไม้สำหรับปลูกในกิจกรรมดังกล่าว
ธานีนะคะ กล้าไม้ดังนี้นะคะ สถานีเพาะชำกล้าไม้อุดรธานีเจ็ดนะคะถ้าเป็นประชาชนทั่วไป กำหนดเป็นนะคะเพื่อ จัดคิวในส่วนของหน่วยงานราชการหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเราคอยให้ข้อมูลอยู่ เชิญเลยนะคะ อันนี้เป็นภาพช็อตแรกนะคะภาพแรกนะคะ